รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซตสองชิ้นนะคะพี่เป็นเซตผ้ายืดบุนเว็บค่ะตัวนี้เนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะมีน้ําหนักนะเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆนะเนื้อผ้าไม่ย้้ยนะตัวนี้เนื้อผ้าของเขานะพี่จะนุ่มยืดใส่สบายค่ะเซตนี้ผ้าไม่มีซับในและผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆพี่ใส่ยาวๆคุ้มๆเลยเดี๋ยวมาดูตัวเสื้อก่อนค่ะพี่ เสื้อมนาะพี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะพี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวนะคะพี่งานไปของสาวอวนมะาพี่แล้วตรงเนี้ยเป็นงานปักให้อย่างดีปักส,สวยๆแบบนี้นะคะพี่ไม่ใช่สกินนะงานปักจุกๆแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูตัวเสื้อก่อนนะ <S <S ด้านหลังเสื้อนะคะพี่ด้านหลังเสื้อจะเป็นเรียบๆแบบนี้ผ้ายืดอุ้นเว็บนะคะพี่นะผ้าของเขานะนุ่มค่ะพี่ใส่สบายแล้วก็เนื้อผ้าไม่ยุ่ยด้วยผ้าไม่มีซับใน ตัวนี้ผ้าไม่ต้องรีบค่ะส่วนด้านหน้าก็ปักลายสวยๆแบบนี้ค่ะตัวเสื้อก่อนนะพี่อกหน้าผ้าเสื้อ50นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วค่ะพี่ทรงสวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็นรีไซส์มีไซส์เดียวนะตัวนี้อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยนะพี่ดูนะแล้วดูตัวกางเกงนะกางเกงคือทรงสวยมากนะคะพี่พี่ดูนะทรงกางเกงคือสวยมากค่ะพี่เอวกางเกงเอวก่อนยืด32นะคะพี่ยืดสุด40 ความยาวกางเกง39นิ้วนะสโพก5 0 5หบห้าสิบสใส่สบายค่ะและกระเป๋านะทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงพี่ให้ทั้งเซ็ตนะคะพี่บอกเลยตัวเล็กใส่ได้ตัวใหญ่ใส่ได้คือฟีลใส่สบายๆนะให้ทั้งเซ็ตนะตอนนี้นะคะพี่จากปกตินะพี่เราอยู่หน้าช่องะาวัองเจ็แล้ววันนี้นะพี่ขอให้โปรพิเศษ279ไม่เอาแล้วให้พี่พิเศษจริงๆคะ่ะ24งเท่านั้น ที่เซร็จสวยๆแบบนี้และใส่ได้จริงทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะสองสี่เก้าเท่าน,นั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลายย่โยกับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสประจำด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสําคัญอย่าลืมจํารหัสให้ได้ค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่า เซตสีกะปินะคะพี่ทางเสื้อทางเกงแบบนี้นะสองเจ็ดเก้าเท่านั้นเซตนี้จะเรียกสีกะปิค่ะเซตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่เซตนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีส้มอิดนะพี่สวยๆแบบนี้เลยส้มอิด้็ทางเกงเลยตัวเสื้ออกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะตัวกางเกงนะพี่เอวก่อนยืดสามสองยืดสุดสี่สิบนะความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้ว สะโพก50 52ใส่สบายทรงสวยๆแบบนี้มีกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่ทั้งเซ็ 2, 4, 9, เต2สี้าพอเซ็ตส้มอิดนะคะพี่เซ็ตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซ็ตนี้พี่พิมพ์ว่าเซ็ตสีโอรสนะพี่เป็นโอรสตุนตุนแบบนี้นะคะพี่เรียกสีโอรสนะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซ็ตนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวน,นี้นะเซ็ตต่อไปค่ะถ้าพี่จะรับเซ็ตนี้นะพี่พี่ดูดีๆนะคะพี่ เซตนี้จะเรียกสีส้มชานะคะพี่ตัวนี้จะส้มชานะอ่อนกว่าส้มชาเข้มกว่าส้มอิดนะคะพี่ดูดีๆนะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเทาค่ะพี่ตัวนี้นะทั้งเสื้อทั้งเกงเลยสองสี่เก้าเท่านั้นเซตต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าน้ำตาลทองนะคะเป็นเซตน้ำตาลทองนะเซตละสองสี่เก้าเท่านั้นนะคะพี่ เซตนี้นะคะพี่เขียวอมฟ้างานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้าดีมากๆเซตต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับเซตนี้เซตสีดำใส่ได้จริงทั้งเสื้อทั้งเกงนะงานปักสวยสองสี่เก้าเท่านั้นค่ะและเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าเขียวที่มานะคะพี่ให้ทั้งเสื้อทั้งเกงเลยสองสี่เก้าเท่านั้น ค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บอกเพิ่มค่ะพี่เซตสองชิ้นนะพี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงนะเสื้ออกหนะ้าผ้า50ความยาวเสื้อ28นิ้วนะคะพี่และกางเกงทรงสวยมากๆเอวก่อนยืด32ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วนะคะพี่กระเป๋ามีให้ทั้งสองข้างใช้างานได้จริงนะตัวกางเกงนะ249เท่านั้นถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะเซตนี้นะ เซตนี้ค่ะพี่จะเป็นเซตสีดำสวยมากๆงานปักหมดเลยนะพี่ไม่ใช่งานสก,กรีนนะ <c oughs> เซตนี้ค่ะพี่เขียวอมฟ้านะพี่เซตนี้เขียวอมฟ้านะเซตต่อไปค่ะพี่เซตนี้น้ำตาลทองนะคะพี่เซตน้ำตาลทองงานปักสวยๆเลยค่ะพี่สองพี่สองสี่เก้าเท่านั้น เซตนี้นะคะพี่เซตสีเทานะให้ทั้งเสื้อทั้งเกงใส่ได้จริงนะลูกค้าเป็นเซตที่สวยมาแล้วใส่ได้จริงเซตนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าส้มชานะคะพี่พี่ดูดีนะเซตอ่อนกว่าตัวนี้จะเป็นชานะถ้าเข้มกว่าตัวนี้นะคะพี่จะเรียกส้มอิดนะคะพี่เซตนี้จะเป็นส้มอิดนะสวยๆเลยลูกค้าทา้งเกงก็ทรงสวยมากๆตัวนี้เหมือนเดิมนะตัวนี้ส้มอิดค่ะ สีแดงเลือดหมูค่ะพี่ตัวนี้เป็นสีโอรสตุนตุนนะคะพี่ตัวนี้เรียกโอลดตุนตุนนะลูกค้าและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าตัวนี้พิมพ์ว่าสีกะปินะคะพี่ให้พี่พิเศษแค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่